รักใหม่ของแฟนเก่า พรุ่งนี้อ่ะ กูอยากตื่นขึ้นมา แล้วเจอข้อความว่า เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมกันนะ <laughs> ขอโทษด้วยนะ ที่กูยังเป็นแบบนี้อยู่ ในขณะที่มึงมีคนคุยใหม่ หรือว่าในเวลามึงมีรักใหม่อ่ะ มันต่างจากกูที่ยังทำใจไม่ได้ วันที่เลิกกันอ่ะ กูเจ็บมากเลยนะ แต่ก็ต้องทำเป็นเข้าใจอ่ะ ตอนเนี้ย กูก็ได้แค่อยู่ห่างๆมึง วันทั้งวันกูก็เอาแต่นั่งคิดถึงมึง เวลาเห็นมึงมีรักใหม่อ่ะ พอรู้เรื่องนี้ทีไรนะเว้ย ใจกูแม่งก็ชาชาหวงหวง นั่งคิดเรื่องนี้ไปเรื่องนี้มา แบบบอกไม่ถูกดิ คล้ายๆอาการหึงละมั้ง แต่ก็ไม่มีสิทธิ์แล้วไง แต่ก็คิดในใจนะเว้ย ว่าขอให้คบกันนานๆ ขอให้เขารักมึง เหมือนที่กูรัก ขอให้รักใหม่มึง ดีกว่ารักเก่าของเรา กูโลกไม่สวยหรอก แต่กูอยากให้คนที่กูรักอ่ะมีความสุข บอกเลยกูไม่ได้โลกสวยอะไร เพราะบางครั้งอ่ะ กูเองก็มีความรู้สึกเกลียดมึงบ้างเหมือนกัน ใช่ เกลียดมึงอะแหละ เกลียดมึงอะที่ไปรักมัน แต่กูจะทำอะไรได้อะ เพราะขนาดกูอะก็ยังรักมึงอยู่เลย มันเจ็บนะเว้ย ที่เห็นคนที่เรารักอะไปมีรักใหม่ ไปรักกับคนอื่นที่ไม่ใช่เรา แล้วเราทำอะไรไม่ได้อะทำได้แค่รับรู้ กูยังรักมึงอยู่นะ ถึงจะรักอยู่ฝ่ายเดียวก็ตาม รู้เว้ยว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ยังแอบหวังอยู่ดี